น้องชื่นชม โอเคตัวนี้ชื่อยินดี น้องยินดี น้องยินดีเห็นไหมเพื่อนไม่ยังไม่กลัวเลยลูบหัวสิลูกนี่ยินดี เดี๋ยวอีกหน่อยเบลล่าต้องดูแลยินดีนะเนี่ยอ่า
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะน้อง น้องกำลังจะไปไหนคะ
ไปเลี้ยงแมวค่ะ
ไปรับแมว น้องเลี้ยงแมวเหรอคะ น้องรอรับแมวเหรอคะตอนนี้อืมแล้วแมวมีชื่อหรือยังคะ
ค่ะ ชัวสู้ๆกับวีดีค่ะ
โอเคค่ะ งั้นพร้อมไปรับแมวยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค มีอะไรไปรับแมวมั่งไหนดูสิ
อาหารค่ะ
อื ม แล้วนี่อะไรอะกล่องอะไรอะ
กับแมว
น้องไปใส่แมวเหรอะคะ
ใช่
โอเค พร้อมแล้วไปยัง
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
อ่ะเบลล่ากำลังจะเดินไปรับแมว หนูตื่นเต้นไหมจะได้เลี้ยงแมว
ค่ะ ถือได้ไหมค่ะ
แล้วน้องต้องเอาอาหารให้ชื่นชมยินดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ไง นี่
น่ารักไหม
น้องเอากล่อง น้องเอากล่องมา โอ้
น่ารักไหม
ย มา เอากล่องมาใส่เยย
น่ารักไหม
เอาให้คุณป้าใส่กล่องเลยค่ะ
ฟองมาหลบ
น้องชื่นชม โอเค ตัวนี้ชื่อยินดี น้องยินดี น้องยินดีเห็นไหมเพื่อนไม่ยังไม่กลัวเลยลูบหัวสิลูกนี่ยินดี เดี๋ยวอีกหน่อยเบลล่าต้องดูแลยินดีนะเนี่ยอ่าปิดฝาเดี๋ยวมีอุ้มชื่นชมยินดีหน่อย
ชอบชอบชอบ แมวค่ะ
หิวกันใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอก่อน
ตาน้องว่า แม่ขอน้องว่า
อ่าน้องให้มันซิอ่ะ
ว้าวว้าวมากว่า ก็ไม่มีขามีแบบมีแต่ ว่า นี่คือแมวใช่เหรอ ชอบไว้ ชอบไว้ เนี่ยชอบ
อ๋อ ยินดีก็หิวให้ยินดีกินก่อน มายินดีกินบ้าง ชื่นชมกินอร่อยเลย
Okay.
ให้ยินดีด้วยนี้
เดี๋ยวลูกยินดียินดี ก็ไม่ต้องสั่นตลอดก็ได้ลูก แค่ถือไว้เฉยๆก็ได้เนี่ย เอาไปแย่มัน ดึงดึงดึง
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย